โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมในการเกมที่ชื่อว่า Asphalt 8 ใน Map Islands นะครับผม กับรถที่ผมมาเล่นในวันนี้ก็คือ คูเวซี่8แกนสปอร์ตนะฮะแม่ ซึ่งเป็นรถเปิดกระทุนซึ่งในเกมมันเปิดไม่ได้นะครับแหมถ้าเปิดกระทุนได้นี่แบบจะเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ แต่ตรงนั้นผมว่ามันสวยมาก <laughs> แต่ส่วนตัวก็ยังชอบ Mustang อยู่นะครับ เข้าโค้งดีฮะคันนี้ ไปเหินฟ้า ยู บัง เมื่อกี้เหมือนผมเห็น คูป C8 เหมือนกันนะฮะ คูเวต C8 แต่ไม่ใช่ตัวเปิด <laughs> แต่ไม่ใช่ตัวแบบเปิดกระทุนได้แบบเรานะฮะ อุ้ย464ไอ้บ้าอุ้ย465ชีวิตจริงมีแตกโอ้ย เมื่อกี้ Ford GT เกิดอุบัติเหตุด้านหน้าเรานะฮะ โหรถที่ผมชอบ ไม่น่าเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่น แต่ไอ้ที่หนึ่งมันไวมาก เรายังตามไอ้ที่หนึ่งไม่ได้เลยนะครับ ที่หนึ่งมันเร็วจังวะอ้าวเราเป็นที่หนึ่งเฉย โค้งยาวเกือบละเกือบละ รถคุมค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะฮะ คือไม่ใช่ยากเพราะอะไรนะคือผม <laughs> ไม่ชินกับรถนะฮะ โอ้ ว่าไงที่หนึ่งมันขับอะไรอ่ะ เรียบร้อยนะฮะล่วงไป เมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับรถมันรุ่นอะไรเห็นแต่ไฟท้ายมันอะ <laughs> ไปรีบเข้าเส้นชัยนะครับเกมนี้มีแค่รอบเดียว จังหวะนี้ซัดเต็มข้อได้รอดเต็มแข้งนะฮะ เรียบร้อย easy win นะฮะเล่นกับบอท <laughs> อ๋อจะว่าไปแล้ว C8 ก็เอ้ย C7 ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย มาครับกับแมปโตเกียวนะฮะ กับเจ้ารถ Ford GT นะครับผม เป็นรถสปอร์ตที่ผมชอบอีกคันหนึ่งนะฮะ โอ้โห Triple Q ไหน มากกว่า Triple Q อะ drift ยากอะคันเนี้ย ผมเข้าโค้งเมื่อกี้รู้เลยว่ามันยากสำหรับผมนะ แต่รถแม่งแรงจริง โอ้477โอ้โหมันแรงกว่า C7 คันเมื่อกี้อีกอะโอ้โหโคตรแรง โอ้ยเสียงรอบตัดเพราะมากเลยนะครับ ผมไม่รู้นะว่าเสียงในไมค์มันจะได้ยินชัดขนาดไหนแต่ว่าเสียงรอบตัดที่ผมได้ยินตอนนี้คือพูดได้คำเดียวนะครับว่าโอ้ฉันหลงรักแกเลย ว่าได้ที่หนึ่งแบบงงๆ แล้วอีกอย่างคือรอบนี้มันมีแค่เกมเดียวด้วยนะฮะ แหมรถที่เราเล่นต้องเป็นรถที่เร็วพอสมควรผมจึงเลือก Ford GT แบบไม่ต้อง <laughs> สงสัยเลยนะครับ เร็วแรงว่ะ โอ้โห drift ในตัดเต็มโห450 460 400เมื่อกี้ฟาดไป465นะโคตรเร็วเลยชีวิตจริงผมคงไม่ขับถึงขนาดนี้นะฮะ <laughs> แม่ชีวิตจริงขับถึงขนาดนี้ได้มีไปคุยกับ พื้นคอนกรีตไม่ก็รากมะม่วงนะฮะ แม่ไม่รอดแน่นอน เข้าโค้งยากอะ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาแซงกันยังเนี่ย โอเคว่ายังโอ้โหเขาแซงเรียบร้อยแล้วนะฮะเราเป็นที่โหว่เลยเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้า คงต้องฝืน speed รถแล้วนะฮะโอ้โห407 477เมื่อกี้ พระเจ้ารอบไม่ตัดด้วยเอ้ยตัดแล้ว แรงเหมือนกันนะ หวัดดีนมๆเอ้ยแซงได้ว่ะที่หนึ่งมันก็ Ford GT เหมือนกันนี่หว่าเมื่อกี้เห็นสีฟ้านะฮะ สวย แม่ โอ้โห drift อย่างเท่ Ford GT หมุนเท่มากเลยนะฮะ <laughs> แม่แต่ผมก็ยังชอบ Mustang เหมือนเดิม <laughs> มาครับทุกท่านเรามาต่อกับ map ลอนดอนนะฮะเป็น map สุดท้ายที่ผมจะมาเล่นในคลิปนี้นะครับซึ่ง <laughs> ในคอมเมนต์ของผมในคลิป Asphalt 8 ใน part แรกนะมีน้องคนนึงคอมเมนต์มาว่าชอบ Lamborghini นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า <laughs> Lamborghini ตัวไหนมันแบบดีๆผมก็เลยเอาตัวนี้นะฮะเพราะเห็นว่ามันดีที่สุดในเกมแล้วนะฮะใน Lamborghini นะฮะ นี่ <laughs> ซื้อสดๆวันนี้เลยนะครับแต่ส่วนตัวถามว่าผมชอบไหมก็มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะมันก็แล้วแต่คนจะชอบอะเนาะแต่ส่วนตัวผมก็ยัง <laughs> พูดตรงๆนะก็ยังชอบ Mustang อยู่ <laughs> คือมันแล้วแต่คนนะครับแหมร้อยพ่อพันแม่จะชอบเหมือนกันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะฮะ แต่ว่าไอ้คันนี้มันแรงจริง <laughs> จากที่เล่นในเกมอะโอ้โหแรงจริงนะครับ เสียงท่อเร้าใจมาก <laughs> แต่มันไม่ใช่แนวนะครับอันนี้มันทรงสปอร์ตไปหน่อย นี่ผมชอบ pony car drift เอาเฮ้ย แหกโค้งนะครับรถมันแรงเกิน คุมไม่อยู่ <laughs> ไปโอ้โหก็ตกมาที่8นะฮะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าเจ้ากระทิงดุคันนี้จะนำพาที่1มาให้เราได้แบบชิวๆนะครับ ไปเว้ยเจ้ากระทิงดุ ลอยนะฮะ มันแข่ง2รอบอย่าไปกลัวนะครับ ว่าชีวิตจริงผมว่าอะไรประตูข้างน่าจะพังแล้วนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยกระแทกสักขนาดนั้น <laughs> แม่ วัสดุนี้แข็งแรงจริง ผมเข้าโค้งแทบไม่ได้อะคือแบบผมเพิ่งซื้อวันนี้ไง <laughs> ยังไม่เคยได้เล่นแบบลองเล่นเลยนะฮะอันนี้คือมาลองเล่นแบบสดๆเลย ก็เลยยังคุมไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับ คุมยากอะ ยอมรับเลยว่ายากมากนะฮะฟึบนี่หมุนเตียงการหนึ่งตลบ บุกติชิลรอน เมื่อกี้ว่าแซงชิลรอนไปแล้ว อุ้ย ยากอะกะจังหวะไม่ถูกเลยนะครับคือรถมันเร็วมากผมคุมไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ คุมยากมากนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติคน <laughs> ถ้าสมมติคนเล่นเป็นก็น่าจะบอกง่ายนะแต่ผมยังเล่นไม่เป็นไง แหมเพิ่งซื้อ เอ้ยดิฟโอเคได้อยู่ ว่ายังที่หนึ่งอยู่นะฮะ ผมเชื่อมั่นในตัวกระทิงผมบอกแล้ว นี่เรียบร้อย มาถึงเส้นชัยแบบงามๆ เมื่อกี้เห็นมันถึง 493 เลยนะ คือแบบอีกนิดเดียวมึงแตะ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะเนี่ย คือมันจะแรงไปไหนเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเล่นขำๆคลายเครียดเฉยๆนะฮะ ก็ไปว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะ บ๊ายบาย